ช่องจำ ช่องจำช่องจำ ช่องจำ
เอาใส่อะไรบ้างล่ะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ใบข้าวกินตำแตงฝีมือตัวเองนะคะ เป็นไงบ้างคะ รสชาติเป็นยังไงบ้างคะ
เยอะ
อร่อยดูนะคะ เราก็ต้องกินกับข้าวเหนียว เดี๋ยวดูใบข้าวจะทำวิธีการ ปั้นข้าวเหนียวให้ดูนะคะ ปั้นจึ๊บจึ๊บจึ๊บอ๋อ นี่จ้ะ อืม ยั่วๆเลยจ้ะทุกคน อืม ถ้าทุกคนอยากทานนะคะ มาทานกับใบข้าวได้ที่ไหนคะ บ้านอะไรคะ
บ้านเอื้อแต่ว่าช่องเราเป็น It Channel
โอ้ ใบข้าว Channel เหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ วันนี้ใบข้าวขอตัวทานข้าวก่อนใช่ไหมคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายทุกคนค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย